สาธุตรีนิสิงเห ข้าพระเจ้าขออัญเชิญพญาราชสิงโหทั้งสามพระองค์เสด็จลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเต พุทธังประสิทธิจงกำจัดธัมมังประสิทธิจงกำจัดสังฆังประสิทธิจงกำจัดสัตนาเคสตวิมสุ ข้าพระเจ้าขออัญเชิญพญาภุชงค์ทั้งเจ็ดพระองค์ลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเต พุทธังสิทธิกำจายธัมมังสิทธิกำจายสังฆังสิทธิกำจายปัญจเพชรโลกันทีกระสังอังคูข้าพระเจ้าขออัญเชิญพญาเพชรโลกันทั้งห้าพระองค์ เสด็จลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเต พุทธังประสิทธิจงคุ้มธัมมังประสิทธิจงคุ้มสังฆังประสิทธิจงคุ้ม จตุเทวตานมะประทะข้าพระเจ้าขออัญเชิญ พญาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ข้าพระเจ้าจะจัดตั้งพิธีทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ ประสิทธิวิชานเตพุทธังประสิทธิจงกันธัมมังประสิทธิจงกันสังฆังประสิทธิจงกัน อัจจวัชราอิสวาสุสุสวาอิข้าพระเจ้าขออัญเชิญพญาท้าวทั้งหกพระองค์จงลงมาช่วยยกพระปิฎกกันไตรลงมาใส่ในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเต พุทธังประสิทธิจงรักษาธัมมังประสิทธิจงรักษาสังฆังประสิทธิจงรักษา ปัญจอินทาประจุมาจากข้าพระเจ้าขออัญเชิญพระอินทร์ทั้งห้าพระองค์จงลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเตเอกยักขาข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท่านท้าวเวสสุวรรณอันมีฤทธิ์ศักดาเป็นนายใหญ่แก่ฝูงผีปีศาจฝูงผีปีศาจทั้งหลายย่อมสยบนอกนอกเกรงตัวด้วยอำนาจฝั่งปีศาจย่อมซุกย่อมซ่อนทุกตัวตนจงลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ ประสิทธิวิชานเต สัพเพเทวาอิติปิโสภควาธรรมมิกราชาชมพูทีเปกลียุเคมนุสานัง ยักขูมหาโสโรปีศาจปรายันตินวสหะสะเทวตาอสังวิสโรปุสาภุพะข้าพระเจ้าขออัญเชิญเทวดามโนพระพุทธกัสสโป พระพุทธศรีศากยมุนีโคดมพระพุทธศรีอริยเมตไตรพระพุทธศรีอริยไมตรีขอเดชะพระบารมีพระโพธิญาณ ข้าพระเจ้าขออาราธนาพระเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมาปราบมาตุลีทั้งโมฝูงผีราชทูตทั้งผีผู้และผีพายทั้งเปรตโปงอสุรกายและมารยากระทำทั้งโลคาอันตรายสมุททั้งหลายขอให้แคล้วคลาดในทั้งอุบาทและจันไลทั้งอุลไสอันเขาใช้มา ทำทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบนทั้งคุณผีและคุณคนทั้งพายันละอาถรรพ์ก็ฝังไว้ตามหนทางและที่ดอน เขาหลอกสัมฟันและพระผู้มีพระภาคเจ้าจงเสด็จลงมาทำลายขอให้พลายแพ้ในพระอวิชชาข้าพเจ้าขอราธนาพระสงฆ์อันทรงศีลบริสุทธิ์เข้ามานั่งตั้งพิธีตักน้ำในสระโบกประครณีมาจับได้สายสิญจน์มงคลบนรอบขอบหม้อน้ำไว้ทั้งสามชั้น ข้าพระเจ้าขอล้างโทษฐานอันตราย ขอให้สูญหายได้เดชเดชะคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าสิบหกพระธรรมเจ้าทั้งสามสิบแปดพระสงฆ์เจ้าทั้งสิบสี่ขอเดชะพระบารมีจงมากันสารพัดเคราะห์กันสารพัดโศกกันสารพัดโรคกันสารพัดภัยกันสารพัดอัปปีเสนียดจันไรหุโรหุโรสวาหายะหุโรหุโรสวาหายะหุโรหุโรสวาหายะ สาธุปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าข้อฟ้าปู่เจ้าข้อพระยาบรมครูพระมหาฤาษีพ่อแก่ทั้งร้อยแปดพระองค์ท่านจงลงมาประทานมนต์ให้แก่ข้าพระเจ้าแก้คุณแก้ใสแก้น้ำแก้บงแก้รูปไม้ขึงไม่ตึงตาแก้ชันรงฝานานาแก้เสียมละไม้ปากแก้รูปยักษ์และรูปคนแก้รูปเสือและรูปหนังก็ฝังลงหม้ออัคระลงชันลงคูกูแก้ด้วยกระบอกไม้ทิ่มผีแก้ได้พรหมจารีและสาวใหม่แก้ได้แก้ไหมอันฝังไว้ในป่าช้าปากประตูหัวกระได ฝังไว้ใต้ที่นอนฝังไว้ในดินดอนที่คุมขังสักกะไปผักดงฝังไว้ตามสองฝั่งประคงคาทำด้วยเนื้อทำด้วยหนังทำในไร่ทำในนาฝังไว้บนจอมปลวกริมรั้วรวกใต้ถุนกระไดและมุมบ้านฝังไว้ใต้สะพานริมบานประตูริมคูและริมบ่อมึงย่อมประสงค์คนอยู่ไม่ได้ณกาลบัดนี้ท่านอาจารย์แจ็คหรือคุณวีรยุทธ์ชาวนาฝ้าย จะแก้คุณใส แก้สิ่งหนึ่งประการใดให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาหรือแม้กระทั่งลูกหลานที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้โดยกระทำย่ำยีจากเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้หนึ่งผู้ใดคิดไม่ดีคิดอิจฉาริษยาคิดปองร้ายนินทาโทษกล่าวโทษให้โทษว่าร้ายบัดนี้มาดินให้ไปดินมาน้ำให้ไปน้ำมาลมให้ไปลมมาไฟให้ไปไฟเขาใช้มาอย่างไร ให้กลับไปอย่างนั้นสัมมาที่ไหน สัมไปที่นั่นให้ถอนไป คลายไป ดับไป ด้วยเถิด ฤทธิ์บารมีแห่งเจ้าพ่อภาคเก้า เจ้าพ่อสิงห์ดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณยังสถานที่แห่งนี้ปู่เจ้าสมิงพรายบรมครูร้อยแปดจงมาถอน อาถรรพ์ ให้คลายไป